เจริญพร ทุกผู้ทุกคน วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ทำบุญให้ทาน ทำบุญให้ทานตามๆกันมาตั้งแต่ โบราณ ตั้งแต่ ประเพณี มาจนถึงปัจจุบัน ทำอย่างไร ทำบุญให้ทาน ได้มากหรือได้น้อย ผลที่ได้เป็นอย่างไร มีอะไรเป็นผล ถ้าจะทำบุญถ้าได้บุญจริงๆเนี่ย <coughs> มี สุขเป็นผล นะ มีสุขเป็นผลมีสุขเป็นกำไร ผลที่เกิด ผลที่มีผลที่ได้ ได้สมปรารถนา ในอาชีพ การงานหรือความปรารถนาใดๆ อันนี้ผลของบุญ เพราะว่า <coughs> เราจะทำบุญทำทานแต่ละครั้ง เราก็มีการปรารถนา มีการขอ แล้วมันได้ตามจริงหรือเปล่าได้ตามขอหรือไม่ ตรงนี้ควรพิจารณา แต่เรา พิจารณาตัวเองตั้งแต่สมัยที่ยัง <coughs> ไม่บวช ที่ยังเป็นคนอยู่ เป็นมนุษย์อยู่ จนบัดนี้เราพิจารณาย้อนกลับไป มันไม่ได้เลยนะ ไม่ได้ ใช้แต่บุญเก่าเท่านั้น ใช้แต่บุญเก่าที่มีมาได้เป็นมนุษย์มา บุญใหม่เนี่ย <coughs> ไม่เห็นนะ แต่ว่าพระศาสดาบอกว่า ผู้ไม่มีจิตท้อถอยในทานทานนั้นย่อมมีผลมาก บุญที่ทำแล้วย่อมเป็นที่พึ่งของท่านทั้งหลายในการข้างหน้าได้แล อันนี้เรายอมรับว่าเราไม่ได้ทำ เราไม่ได้ทำบุญเนี่ยต่อเนื่องมา ตั้งแต่ เกิดมาจำความได้ ไม่ได้ทำ มันก็เลยกลายเป็นว่า มีแต่ บุญเก่า ที่สั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติ ทีนี้ เรา ออกมาบวช มาศึกษาธรรมของพระศาสดา ก็เลยรู้เลยเข้าใจว่า อ๋อบุญเนี่ย กรรมเก่าของเราเนี่ย ได้มา เป็นมนุษย์ คือกรรมเราทำเอาไว้ ได้อัตภาพมาเกิดเป็นมนุษย์ <coughs> ดีนะ ดีอย่างไร ดีที่เราไม่ได้เป็นหมา นะ ได้เป็นมนุษย์เนี่ยดี นะ แต่ว่าเรา เวียนว่ายตายเกิดมานานแล้วล่ะเป็นมาทุกอย่าง เป็นสัตว์นรกเป็นส่วนมาก เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นส่วนมากเป็นมนุษย์เป็นส่วนน้อย นะ ภพนี้ชาตินี้เราได้เป็นมนุษย์แล้วเนี่ย เราก็ยังมืดมนอยู่ พอจำความได้ก็ตามมา <coughs> นำมาทำมาตั้งแต่ จำความได้มา เราไม่เห็นบุญของเราเลย พอเรามาบวช เราเห็นว่าบุญเนี่ย เราไม่เคยได้ทำ <coughs> บุญเท่าไหร่ เห็นว่ามันไม่มี ทำอะไรก็ไม่ได้สำเร็จทำอะไรก็ไม่ได้สมปรารถนา คือ บุญเราไม่ได้ทำต่อ พอมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ได้ทำบุญต่อ แม้ทำก็ยังเกิดน้อยบุญเกิดน้อย นะ เพราะเหตุไรบุญถึงมีน้อยเกิดน้อย เราไม่ได้เคยทำบุญกับพระอริยะ สักครั้งเลย ตั้งแต่เกิดมา เพราะเหตุไรถึงไม่ได้ทำ เพราะเรา มีการทำบุญน้อย เพราะเรา ไม่แสวงหา เพราะ ไม่มี อริยบุคคล ในทุกวันนี้ในปัจจุบัน มันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัย ตรงนี้แหละ ให้เราทำบุญ ทำมาก ก็ได้น้อย นะ ถ้ามีพระอริยะบุคคลเนี่ย พระอริยะสักรูปหนึ่งเนี่ย ที่เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย ได้ให้ทาน กับพระพวกนี้สัก หนึ่งครั้งเนี่ย ก็ยังจะได้บุญมากไม่มีประมาณ อันนี้ไม่มีเลย ที่เราจะได้ทำบุญ แต่การกระทำบุญ กระทำของเราเนี่ยมันน้อยอยู่ มันไม่มีจิตที่จะไปแสวงหาบุญ มีจิตที่ไปแสวงหาแต่ เงินทอง ลาภสักการะ ต่างๆทำไร่ทำนา ทำรั้วสวน ค้าขาย หมกมุ่นอยู่ในตรงนั้นไม่สนใจในเรื่องบุญเรื่องกุศล ตรงนี้เองเราถึงไม่ได้อะไร ไม่ใช่เฉพาะเราเองเท่านั้นเรามองไป <coughs> ในประเทศเราเนี่ย มันเหมือนกันหมด มันไม่ค่อยที่มีจิตที่จะแสวงหาบุญกุศล พวกที่แสวงหาก็ได้น้อย หนึ่ง ไม่มีพระอริยะมารับทักษิณาทานให้เรา สอง เราวางจิต ในการให้ทาน ไม่ถูกต้อง แม้จะทานมากแค่ไหนก็ได้น้อย <coughs> สาม เราไม่มีศีล ก็ทำบุญมันก็เลยไม่เกิดบุญ แม้แต่ผู้รับ ก็ไม่มีศีล ผู้ให้ก็ไม่มีศีลครบ ผู้รับก็มีศีลไม่ครบ ผู้รับ ถ้าเป็นภิกษุก็เรียกว่ามีศีล227ใช่ไหม แต่มันไม่ครบไง มีแต่ชื่อมันนะไม่ได้รักษา เหมือนศีลห้า ไปรับกับพระเท่านั้นพอไปรับเสร็จก็ว่าตัวเองได้ศีล มันผิดเพี้ยนออกไป อันที่จริงแล้วการรักษาศีลเนี่ยมันต้องรักษาทุกนาทีทุกวินาที นะ มันไม่ใช่ว่าจะไป รับจากพระแล้วเป็นผู้มีศีลเลยเนี่ยมันไม่ใช่นะ ศีล มีไว้รักษาเอาไว้ นะ ถ้าเราไม่รักษามันก็ไม่มี นะ <coughs> สมัยก่อน พวก ปู่ย่าตายายเราพวกเราเนี่ย เขามีวิชาอาคมใช่ไหม เขาต้องท่องบน เขาต้องรักษา เขาต้องภาวนาของเขาอยู่ตลอด อันนั้น มันก็มี ภูมิมีฤทธิ์มีปาฏิหาริย์ขึ้นให้ พอเขาไม่รักษาเอาไว้ไม่ท่องไม่บ่นไม่รักษาเอาไว้ มันก็จะหายไป นะ ฤทธิเดชนั้นก็จะหายไป เราก็เคยทำมาเลยก็เคย มีฤทธิ์จริง นะ มีฤทธิ์จริงถ้ามีศีลนะ พอไม่มีศีลหายไปหมดเลย นะ พูดอะไรไม่เป็นอะไรไปทั้งหมด ไม่เป็นเหมือนอย่างเก่าไม่เป็นเหมือนอย่างเรามีศีลอยู่ จะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีไม่ใช่มี นะแต่เราไม่รักษาเอาเอง จะไปโทษใคร โทษตัวเองนะ ปาฏิหาริย์มีไหมมีถ้าเรามีศีล ตรงนี้แหละ เรามารู้ด้วยว่าเมื่อเรามีแล้วเราไม่ได้รักษาเอาไว้มันก็ไม่อยู่ นะ จะเป็นศีลก็ตาม รับมาแล้วแต่ไม่ได้รักษามันก็ไม่มีอยู่ดี ทีนี้มันก็เลย ไม่ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่เราปรารถนาในสิ่งที่เราต้องการ มีศีล ก็มีทรัพย์ ทุศีลเสื่อมทรัพย์ ตรงนี้ พระพุทธเจ้าพูดเอาไว้ ตรงไหม ดูตัวเองนะ ตรงไหม เราบอกว่าเราดูตัวเราเนี่ยตรงแน่นอนเลย ใช่ นะ <coughs> จะเป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นปาฏิหาริย์มีปาฏิหาริย์อย่างไรอะไรก็แล้วแต่ผู้ที่เที่ยงตรงเท่านั้น ศีลธรรมดี มีสัจจะ <coughs> มีการรักษา ประพฤติปฏิบัติเอาไว้ อย่าง สม่ำเสมอเนี่ย สิ่ง นั้นๆก็มีอยู่ ในเราสม่ำเสมอ นะ ถึงพระศาสดาบอก รักษาศีลเอาไว้ศีลห้าเนี่ยไม่ให้ทะลุไม่ให้ด่างไม่พลอย ก็รักษาถี่ยิบเลยอ่ะไม่ให้ทะลุด่างพร้อยออกไปเลยได้เลยเนี่ย แล้วทีนี้มาทุกวันนี้ล่ะ แม้แต่พระก็รักษาไม่ครบ อย่าว่าแต่ศีล227เลยศีลห้าก็รักษาไม่ครบอยู่แล้ว นับภาษาอะไรพวกมนุษย์ล่ะ ไปรับศีลจากพระมาแล้วแล้วก็ว่าเรามีศีล ตรงนี้เองพากันหลง พากันคิด อย่าว่าผู้อื่นเลยแม้เราเองเราก็ยังคิด ยังก็หลง ทำตามกันมาอยู่นั่น มันก็เลยผิดพลาดไปหมดเลยเนี่ย ทีนี้ <coughs> ต้องการอะไรมันก็เป็นไม่เป็นไปตามนั้น นะ ไม่สมปรารถนาอะไรเลย เฉียดคัดมาก จนก็จนอยู่เหมือนเดิมทำอะไรก็ไม่สมหวัง เราแม้เราก็ทำมาจนมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติเราก็ยังมาจนต่ออีก นะ <coughs> บุญกุศลเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะไปรอ ให้กรรมเก่าบุญเก่ามาส่งผลเท่านั้น บุญเก่ามันนำมาให้เราได้กายนี้เป็นมนุษย์แล้ว พระศาสดาบอกว่า บุญใหม่กรรมใหม่เนี่ย สามารถสร้างเราได้ ใหม่ เกิดมาจนมาสร้างให้รวย ในภพนี้ก็ยังได้ นะ เกิดมา ไม่มีอะไรเลยพอมาภพ นี้ เรามีจิตอัน <coughs> ดีงามสร้างกรรมดีกรรม ขาวต่อให้มาก สร้างบุญสร้างกุศลขึ้นให้มาก มันก็จะเจริญไปทั้งทางโลกและทางธรรม แต่แล้วเราไม่เข้าใจเราไม่รู้เรื่อง เรารอแต่บุญเก่าส่งผลเท่านั้น เราไม่สร้างเอาใหม่ เราเลยพลาด ทุกคนได้ยินแล้วแม้จะเป็นเด็กเป็นเล็กหรือเป็นหนุ่มเป็นแน่นหรือเป็น เฒ่าเป็นแก่ ก็พากันเริ่มต้นสร้างใหม่นะ บุญกุศลเนี่ยกรรมใหม่เนี่ยสร้างได้เลย กรรมดำสร้างได้ไหม สร้างใหม่ได้ไหมสร้างกรรมดำ ไม่ต้องถามแล้วเราสร้างอยู่ทุกวันสร้างกรรมดำนะ กรรมดำคืออกุศลคือไม่ใช่บุญไม่ใช่กุศล กรรมขาวคือกุศล นะคือบุญคือกุศล ทุกวันนี้เราสร้างกรรมดำเป็นส่วนมาก นะ กรรมขาวเราไม่ได้สร้างเพราะไม่มีใครมาบอก ไม่มีใครมาพูด เราก็เลยไปไม่เป็น ยังมืดบอดอยู่ ถ้าได้ยินได้ฟัง บทนี้แล้ว คลิปนี้แล้ว ให้เริ่มต้นสร้างใหม่ ได้เลยนะ ไม่สายนะไม่สายเกินไป นะ แม้คนกำลังใกล้ตายถ้าได้ยินได้ฟังธรรมก็ยังไม่สายยังจะพลิกไปในทางที่ดี ไม่ก่อนไม่หลังในการตาย ตรงนี้ คง เอาไปคิดไปนึกไปตึกไปตอง จริงหรือไม่จริง ทุกสิ่งอย่างอะไรอะไรก็ตาม เรานั่นแหละเป็นผู้สร้างเอง ไม่มีใครสร้างให้เราไปไหว้วอนขออะไรมันก็ไม่สำเร็จ ถ้ามันสำเร็จมีคน มาบันดลบันดาลให้เราได้ใครจะไปทำอะไร นะ ไปนั่งไหว้วอนขอก็รวยแล้ว นะ อันนี้มันไม่เป็นไปตามนั้น มันเป็นไปตามกรรมสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราสร้างกรรมอะไร อดีตชาติเราก็สร้างกรรมมาได้แค่นี้แค่ได้เป็นมนุษย์นี้ พอมาเป็นมนุษย์แล้วเราจะสร้างกรรมอะไรต่อ นะ เราจะสร้างกรรมอะไรต่อไปถึงเราจะได้อยู่ดีมีสุข จริงไม่จริง เราอยากเป็นอะไรอะทุกวันนี้ หรือ เราอยากไปสวรรค์ชั้นไหน เราอยากเป็นคนรวยคนสวยคนงามคนดีต้องทำอย่างไร มีให้มีบอก แล้วก็ได้ผลด้วย นะ ไม่ใช่ว่าทำแล้วไม่ให้ผลเหมือนเราทำมาตั้งแต่ก่อน สมัยปู่ย่าตายายของเราเนี่ยทำไปทำแล้วก็ไม่มีผล มีแต่กรรมเก่า ส่งผลให้เราได้เป็นได้ไป เราไม่สร้างกรรมใหม่เพิ่มมาเลย มีแต่สร้างกรรมดำมาใหม่ สร้างกรรมขาวเนี่ยไม่ได้สร้าง นะ ถ้าเรามาสร้างกรรมขาวประกอบกับอาชีพการงานเสร็จแล้วเนี่ย รวย รวยแน่นอน นะ <coughs> ก็วันนี้ ฟังเล็กๆน้อยๆ แล้วไปประพฤติปฏิบัติตามดูว่ามันได้จริงไหม อนุโมทนากับทุกคน